ครับท่านผู้ชม ตอนนี้พี่ชาลีอยู่ในวัดศรีโคมคำนะครับ ซึ่ง ตามภาษาชาวบ้านนะครับเขาจะเรียกว่าวัดพระเจ้าตนหลวงนะครับวัดพระเจ้าตนหลวงนี่ก็จะเป็นเป็นวัดซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ อายุกว่า ห้าร้อย ปีทีเดียวนะครับถ้ามาจังหวัดพะเยาแล้วนะครับพี่ชาลีแนะนำนะครับว่าควรจะมากราบไหว้ขอพรพระเจ้าตนหลวงที่นี่ครับเพราะเป็นเป็นวัดประจำจังหวัดเลยนะครับ ครับและนี่ก็คืออีกจุดหนึ่งนะครับภายในวัดศรีโคมคำนะครับจุดนี้ก็จะเป็นการจัดสร้างเป็นลักษณะต่างๆก็คือภายในเมืองนรกนี่แหละครับก็คือจะมีทั้งกระทะทองแดงนะครับมีด้านหลังของพี่ชลีก็คือเวลา มียมพบาลนะครับกำลังชี้ชี้ถูกชี้ผิดให้กับผู้ที่ตายไปแล้วนะครับที่นี่คือคือเมืองนรกของวัดศรีโคมคำครับ